เราก็ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด sub แล้ว เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆผม Woody นะครับยี่ห่ะพบกันเช่นเคยนะฮะในห้องที่ห้อง stream ที่ไม่เสร็จสักทีนะฮะ <laughs> จริงๆก็อยากให้มันเสร็จก็ได้นะแต่ว่าคือหลายๆอย่างนะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะฮะก็เลย ยังไม่ได้มาทำให้มันเสร็จสักทีโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าไหนๆแล้วก็เข้า เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด sub นะฮะอ่ะเรามา เท้าความก่อนว่าทำไมต้องพันมันต้องเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มันแค่เป็นเลขนำโชคของผมนะฮะผมเป็นคนที่ชอบเลขเจ็ดมากๆนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนถูกโฉลกไงก็ไม่รู้นะฮะก็คือเหมือนถูกโฉลกกับเลขเจ็ดผมก็เลยเอา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นที่ตั้งนะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับอ่ะว่าแต่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด sub แล้วเนี่ยเรามาทำอะไรกันดี <laughs> แต่จริงๆอ่ะผมก็ได้ประกาศลงไปใน YouTube Community แล้วนะครับก็จะมีอ่า Q and A แล้วก็ในแฟนเพจนะครับทั้งสองที่เลยก็อยากจะทำ Q and A ดูนะครับว่าดูสิ คนในช่องเราที่ติดตามเราเนี่ยเขาอยากรู้เรื่องอะไรกันบ้างเออเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนถามมานะครับก็คือถามมาต่อไป Q and A นั่นแหละวิธีง่ายๆเลยพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้มา Q and A นะฮะอยากถามอะไรถามมาเลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาตอบนะครับเห็นมีคนอยากรู้เยอะนะฮะโดยเฉพาะอาอายุนะฮะพี่อายุเท่าไหร่แล้วถามทุกคลิปนะฮะพี่อยู่จังหวัดอะไรถามมาเลยอยากรู้เรื่องอะไรถามมาเออส่วน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด sub แล้วเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรลองคอมเมนต์เพิ่มมาก็ได้เออคอมเมนต์ไปเถอะคอมเมนต์ไปเถอะเอาจริง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด sub แล้วให้พี่ทำอะไรดีอะไรเงี้ยให้ผมทำอะไรดีเออลองคอมเมนต์มานะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาแค่บอกว่าดีใจกับตัวเองนะครับที่มาถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด sub ได้นะครับอีกอย่างนะต้องขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กด Follow แฟนเพจทุกอย่างนะครับที่สนับสนุนกันมาอย่างเนืองแน่นนะครับแล้วก็ขอบคุณอ่า Membership ทุกท่านนะครับถ้าไม่มีทุกท่านนะครับผมก็ไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณจากใจครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรหรือว่าอ่าอยากถามอะไรถามมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมเอามาตอบหน้าคลิปนะครับก็เดี๋ยวขอเก็บ feedback คลิปนี้ก่อนแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวมาทำคลิปกันโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะฮะกับ Q and A บ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมนะถามมา